โอ้โห ทำไมบ้านรกขนาดนี้เนี่ย วาสนาเราแท้ๆเอ้ยยายก้อยเอ้ย มีผัวเหมือนมีเจ้านาย
พี่ยังไม่อยากกลับเลยอะ อยากอยู่กับน้องเป็นนาน
แหม ต้องมาปากหวานเลยนะ
ๆก็พี่พูดเรื่องจริงนี่ ขอบคุณโมมากเลยนะที่ซื้อของพวกนี้ให้พี่อะ พี่อยู่กับโมแล้วมีความสุขมากเลย
จ้าไม่เป็นไรหรอกจ้า เงินทองอ่ะมันก็แค่ของนอกกายแค่เนี้ยจิบจิบ ว่าแต่ พี่ปอนจะว่างออกมาเที่ยวหาโมอีกเมื่อไหร่ล่ะคะ
เอ่ม เดี๋ยวอีแก่ที่บ้านไปทำงานต่างจังหวัดเมื่อไหร่ พี่จะรีบโทรหาโมเลยนะ
ก็ได้ค่ะเดี๋ยวโมจะรอนะคะ
งั้น พี่ขอตัวกลับก่อนนะ พี่รักน้องนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายนะคะ
บาย คุณกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ ทำไมไม่โทรบอกผมก่อน
นี่คุณไปไหนมา แล้ว หิ้วของอะไรมาเยอะแยะ
เออ อ๋อ ผมไปกินข้าวกับรุ่นน้องมา ก็เลยแวะซื้อของมานิดหน่อย
คุณ ฉันไม่อยู่บ้านแค่3-4 วันทำไมบ้านมันรกแบบนี้อ่ะ นี่เรามาอาศัยบ้านพี่ยุอยู่นะถ้าแกมาเจอสภาพบ้านตัวเองเป็นแบบนี้ฉันต้องโดนบ่นหูดับแน่ๆเลย
พี่ยุ้ยเขาไม่ว่าอะไรหรอก เขาก็เห็นอยู่ว่าผมเป็นผู้ชาย จะให้ผมสะอาดสะอาดแบบคุณหรือไง
เป็นผู้ชายก็ทำความสะอาดได้ไม่เห็นจำเป็นต้องรอแต่ฉันเลย คุณเองก็ไม่ได้มีงานมีการทำนี่
เอาน่าคุณจะบ่นอะไรเยอะแยะ คุณก็ทำเสร็จหมดแล้วนี่
ไม่บ่นไม่ได้ถึงพี่ยุ้ยเขาจะเป็นพี่สาวแท้ๆของก้อยเราก็ต้องรู้จักเกรงใจ ถ้าคราวหน้าฉันไม่อยู่คุณก็ช่วยรักษาความสะอาดหน่อยละกัน
รู้แล้ว คุณ แล้วโปรเจกต์ที่คุณไปขายอะ ได้เงินมาเท่าไหร่เหรอ
ได้มา300,000อะ
เหรอ พอดีเลย คุณผมอยากได้บิ๊กไบค์รุ่นคาวาซากิสักคันนึงอ่ะ คุณช่วยซื้อให้ผมหน่อยสิ นะนะ
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่แพงหรอก ก็แค่250,000เอง
แต่เดือนที่แล้วฉันเพิ่งซื้อจักรยานให้คุณตั้ง100,000เลยนะ ไหนคุณบอกอยากปั่นจักรยานออกกำลังกายไงทำไมจู่ๆถึงอยากขับบิ๊กไบค์อ่ะ
เดือนที่แล้วก็ส่วนเดือนที่แล้วสิ ผมขี่จักรยานจนเบื่อแล้วอ่ะ ผมอยากขับบิ๊กไบค์คุณก็แค่ซื้อให้ผมเอง นะ นะ
ฉันไม่ซื้อ เราต้องเก็บเงินซื้อบ้านนะคุณ
คุณจะซื้อไปทำไม เราก็มีบ้านอยู่อยู่แล้วนี่
นี่มันบ้านพี่ยุ้ยไม่ใช่บ้านของเรา
บ้านพี่ยุ้ยก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ จะเสียเงินซื้อไปทำไม
นี่คุณลืมไปแล้วเหรอว่าค่าสินสอดเราพี่ยุ้ยก็เป็นคนช่วยจ่าย ฉันไม่อยากเป็นภาระพี่ยุ้ยมากไปกว่านี้แล้ว
ได้ คุณจะไม่ซื้อให้ผมใช่ไหม งั้นผมให้คนอื่นซื้อให้ก็ได้
ให้คนอื่นซื้อ คุณจะให้ใครซื้อ
มันก็จะให้ผู้หญิงของมันซื้อให้ไงล่ะ
พี่ยุ้ย
ยังไงคุณก็ เลื่อนประชุมให้ฉันหน่อยนะ พอดีว่าน้องสาวฉันเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศอ่ะ กะว่าจะแวะซื้อขนมให้น้องหน่อย
ว่าแต่พี่ปอนจะว่างออกมาเที่ยวหาโมอีกเมื่อไหร่ล่ะคะ
เดี๋ยว แค่นี้ก่อนนะ
เดี๋ยวอีแก่ที่บ้านไปทำงานต่างจังหวัดเมื่อไหร่ พี่จะรีบโทรหาโมเลยนะ
นั่น ปอนเหรอ
ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวโมจะรอนะคะ
งั้น พี่ขอตัวกลับก่อนนะ พี่รักน้องนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายนะคะ
บาย
ไอ้ปอน
นี่คุณนอกใจฉันเหรอ คุณทำแบบนี้กับฉันได้ไงอ่ะ
ใช่ ผมนอกใจคุณ แล้วมันทำไม ก็ในเมื่อเขาทั้งเด็กกว่า สวยกว่า แล้วก็รวยกว่าคุณ แถมเขายังให้ผมเยอะมากกว่าคุณด้วย
อ๋อ ที่แกไม่ยอมจ่ายค่าสินสอด แล้วก็ไม่หาเงินช่วยก้อยซื้อบ้าน เป็นเพราะว่าแกมันเห็นแก่ตัวนี่เอง
ปอน ฉันขอถามอะไรคุณหน่อย คุณเคยรักฉันหรือนึกถึงฉันบ้างไหม ฉันทำงานแทบเป็นแทบตาย เพื่อจะสร้างครอบครัวกับคุณ ฉันเหนื่อยนะ
ผมก็เหนื่อยเหมือนกัน ที่ผมแต่งงานกับคุณอ่ะ ก็วุ่นหัวแค่ไหนแล้ว ดูสภาพคุณสิ อ้วนก็อ้วนดำก็ดำแค่กอดก็ขยะแขยงจะตายอยู่ละ
ทนไม่ไหวแล้ว แกกล้าว่าน้องฉันแบบนี้ได้ไง ตัวแกมันดีเลิศเลอนักเหรอ วันๆก็ไม่ทำอะไร นอกจากเป็นแมงดาเกาะน้องฉันกิน อ้อนให้น้องฉันซื้อนู่นซื้อนี่ให้ มันเป็นบุญของแกต่างหากที่ได้น้องฉันมาเป็นเมีย แต่ต่อไปเนี่ย บุญของแกคงหมดแล้วล่ะ เพราะว่าฉัน จะให้น้องฉันฟ้องหย่าแก ต่อจากเนี้ย ก็ขอให้แกมีความสุขกับเวรกรรมที่แกก่อไปนะ ออกไปจากบ้านฉันได้ละ แล้วก็เจอกันที่ศาล
พี่ยุ้ย ผมขอโทษครับ เมื่อกี้ผมแค่ล้อเล่นกับก้อยเอง
สายเกินไปละ กับสิ่งที่แกทำกับน้องฉัน
ก้อย คุณอย่าฟ้องผมเลยนะ ผมรักคุณมากเลยนะ เอ้ย
ฉันกินข้าวนะฉันไม่ได้กินหญ้า ผู้ชายที่สวยแต่รูปจูบไม่หอมแบบคุณ ฉันก็ไม่เอาอีกแล้ว ออกไป บอกให้ออกไปไง
โม อยู่นี่เอง รู้ไหมว่าพี่คิดถึงโมมากเลย ทำไมพี่ติดต่อโมไม่ได้เลยล่ะ
มึงเป็นใครวะ
กูก็แฟนน้องโมไง
นี่พี่ปอน หุบปากไปเลยนะ โมไม่ใช่แฟนพี่ซะหน่อย
โม มันเป็นใคร
มันก็แค่ผู้ชายขายตัว เที่ยว จ่าย จบ แต่ตอนนี้โมเบื่อพี่แล้วอะเพราะฉะนั้นก็ แยกย้าย
โมทำไมพูดกับพี่แบบนี้ล่ะ พี่รักโมมากเลยนะ
ล้างเงินโมนะสิ ต่อไปพี่อย่ามายุ่งกับโมอีกนะ ไม่งั้นพี่ไม่ได้อยู่ดีแน่ ไปกันเถอะค่ะ